สานรอยรักตอนที่ 19 วันนี้เป็นวันหยุดของคณสนันท์เพราะแบบนั้นจึงไม่ต้องรีบเร่งมือจัดการงานบ้านมากมายเท่าไหร่ ทุกวันนี้เธอยังทำงานกินเงินเดือนจากภคภัทรเหมือนเคย ไปไปมามา กลายเป็นว่าเงินในบัญชีก็เพิ่มมากขึ้นจนน่าตกใจ อาจเป็นเพราะอยู่ที่นี่เธอแทบไม่ต้องออกเงินอะไรด้วยกระมัง แต่มันก็แลกมากับการทำงานเกือบทุกอย่าง ซึ่งก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากนัก คณสนันท์รู้สึกว่ารักและผูกพันกับไร่แสงอรุณ รวมไปถึงผู้คนที่นี่ หากวันที่ครบกำหนดแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่ถึงอย่างไร เธอก็ยังมีความฝันของตัวเอง และยังตั้งมั่นที่จะเดินตามเส้นทางที่วาดเอาไว้ อีก 20 นาที ต้องเข้าไปปลุกภคภัทร ก่อนหน้านี้เธอเข้าไปปลุกเขาแล้ว แต่ชายหนุ่มของีบต่ออีกหน่อย เธอเห็นว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลากินยา ก็เลยปล่อยให้นอนต่อ หญิงสาวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เลื่อนหาเบอร์ใครบางคน ก่อนจะกดโทรออก รอสายไม่นานเท่าไหร่นัก ทางนั้นจึงกดรับสาย พร้อมกับทักทายกันด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นเช่นเคย ว่าไงลูก คนเป็นลูกระบายยิ้มเต็มวงหน้า แม่เข้าร้านแล้วเหรอคะ วันนี้แม่น่าจะเข้าช่วงบ่ายเลย ครีมมีอะไรหรือเปล่าลูก เป็นแบบนี้ทุกครั้ง เวลาที่เธอมีเรื่องบางอย่าง ท่านมักจะจับความรู้สึกลูกสาวอย่างเธอได้เสมอ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม คือว่าครีมมีเรื่องอยากปรึกษาแม่นะคะ ได้ยินเสียงกุกกักจากทางปลายสาย คล้ายกับว่าท่านกำลังหาที่ส่วนตัวเพื่อนั่งคุยกับเธอ เป็นยังไง ไหนเล่าให้แม่ฟังสิ คณสนันท์เพลิมเม้มปากเข้าหากันเล็กน้อย ก่อนตัดสินใจพูดมันออกไป มันจะผิดหรือเปล่าคะแม่ ถ้าเราจะเปิดโอกาสให้ตัวเอง เจอกับเรื่องที่เคยทำให้เราต้องเจ็บปวดในอดีต ยังไงนะครีม เดี๋ยวนะลูก พรกมลกำลังทวนคำถามนั้นอีกรอบ ตามความเข้าใจของตัวเอง มันหมายถึงว่าเราเคยเจ็บปวดเพราะเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้เหมือนเรากำลังจะทำแบบเดิมถูกหรือเปล่า ประมาณนั้นค่ะแม่ แล้วทำไมหนูถึงคิดว่ามันผิดล่ะลูก สิ่งที่ท่านย้อนถามกลับมา มันทำให้เธอเจ็บแปลบขึ้นมา ครีมกลัวว่าแม่จะเสียใจ แล้วหนูล่ะ ตอนแรกคิดว่ามารดาจะถามหาเหตุผล กลับกลายเป็นว่าท่านหัวเราะเล็กน้อย แล้วเลือกที่จะถามความรู้สึกของเธอมากกว่า หนูน่ะจะเสียใจหรือเปล่าถ้าไม่เลือกมัน ครีมไม่แน่ใจเลยค่ะแม่ ฟังแม่นะครีม การเลือกทำตามหัวใจตัวเองน่ะมันไม่ใช่เรื่องผิด พรกมลดีใจที่ลูกสาวเลือกโทรหาตนทำให้คนเป็นแม่อย่างเธอรู้สึกดี ที่มีอะไรลูกก็ยังเลือกเธอเป็นที่ปรึกษา ครีมลูก ครีมจำได้ไหม ว่าแม่เลิกกับพ่อเพราะอะไร จำได้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่คณสนันจำได้ดีไม่มีวันลืม บิดานอกใจมารดาไปมีคนอื่นแถมยังไม่สนใจใยดีสองแม่ลูก ตอนนั้นแม้ว่าคนเป็นแม่จะรักสามีตัวเองมากแค่ไหนแต่สุดท้ายท่านก็ยอมตัดใจเดินออกมาแล้วกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่กี่ปีต่อมาพวกเธอก็ได้ข่าวว่า บิดาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ คณสนันจำได้ว่ามารดาพาเธอไปหาคนที่เรียกตัวเองว่าพ่อ แต่กลับไม่เคยทำหน้าที่นั้น ตอนแรกเธอโกรธจนไม่อยากจะมองหน้า แต่พอเห็นสภาพของท่านแล้ว ความโกรธเกลียดที่มีมันก็เบาบางลง ทั้งเธอและมารดาทำเพียงเอ่ยปากขออโหสิกรรมต่อผู้ชายคนนั้น จากที่ได้ยินมาเหมือนว่าท่านรักษาตัวไม่กี่เดือนก็เสียชีวิต ครีม ในเมื่อแม่เคยเจอกับเรื่องเลวร้ายแบบนั้นแล้วทำไมแม่ถึงยังเลือกเปิดโอกาสให้ตัวเองมีรักใหม่ ครีมว่ามันเป็นเพราะอะไรล่ะลูก เพราะคุณลุงกับคุณพ่อเป็นคนละคนกันค่ะ โอกาสน่ะมีไว้สำหรับคนที่พร้อมเปลี่ยนแปลง น้ำเสียงของคนเป็นแม่เต็มไปด้วยความเอ็นดู จนเธออยากจะมุดโทรศัพท์เข้าไปกอดท่านเหลือเกิน เท่าที่แม่เห็นนะ คุณพัฒน่ะเขาต่างไปจากเดิมมาก แม่ คณสนันครางเสียงแผ่วเบา อีกอย่าง ครีมเองก็เคยทำไม่ดีกับคุณพัฒเหมือนกัน แต่พี่เขายังเลือกที่จะมองข้ามไม่ใช่เหรอลูก อันที่จริงพรกมลก็พอจะมองออกถึงความเปลี่ยนแปลงของทั้งสองคนอยู่บ้าง จึงไม่ตกใจเท่าไหร่ตอนที่ลูกโทรมาปรึกษาเรื่องนี้ ถ้าแม่เป็นสาเหตุที่ทำให้ครีมลังเลจนไม่กล้าเลือกทางเดินตามเสียงหัวใจของตัวเอง แบบนั้นน่ะแม่น่าจะเสียใจมากกว่านะ พรกมลเลี้ยงลูกมากับมือตัวเอง เหตุใดจะไม่รู้ว่า สิ่งที่ทำให้คณสนันยังลังเลเป็นเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะว่าลูกกลัวว่าเธอจะเสียใจ จำคำแม่เอาไว้นะ ถ้ามันไม่ผิดศีลธรรม การให้โอกาสตัวเอง การให้โอกาสหัวใจตัวเองด้วย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะลูก ครีมเข้าใจแล้วค่ะ คณสนันคลี่ยิ้มทั้งดวงตา รักแม่นะคะ แม่ก็รักหนูที่สุด ราวกับคำพูดของท่านทำให้เธอปลดล็อกทุกอย่าง บ่าที่เคยหนักเพราะแบกรับอะไรหลายๆอย่างมาหลายปีนั้น ค่อยๆผ่อนคลายลง วางสายจากมารดาไปแล้วก็ยังยืนอยู่ที่เดิม คณสนันพ่นลมหายใจ ก่อนที่จะหัวเราะร่วน เพราะว่ารู้สึกโล่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ใช้หลังมือเช็ดคราบน้ำตา ที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันไหลลงมาตั้งแต่ตอนไหน เป็นอะไรหรือเปล่า เจ้าของร่างบางสะดุ้งเล็กๆ เมื่อจู่ๆ คนเจ็บก็โผล่พรวดเข้ามา พร้อมทั้งใช้มืออีกข้างเชยคางเธอขึ้นมองหน้า ร้องไห้ทำไมครีม คณสนันส่ายหน้าพลางระบายยิ้ม ไม่ได้ร้องค่ะ น้ำตา เขาชี้ไปยังคราบน้ำตาที่ยังเกาะอยู่บนแพขนตา แล้วก็รั้งคนตัวเล็กเข้ามากอด เสียใจอะไรฮึ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเหนือความคาดหมายของภคภัทรพอสมควร คณสนันกอดตอบและอ่อนหน้าซบไหล่แบบนี้ แปลว่าเธอคงเสียใจ หรือไม่ก็คงจะเจ็บปวดกับอะไรสักอย่าง ถึงได้ ครีม ตกลงนะคะคุณพัฒน์ ภคภัทรยืนนิ่งไปหลายวินาที กระทั่งฝ่ามือที่ลูบเรือนผมงามก็ยังหยุดชะงัก กลายเป็นหญิงสาวที่พราตัวออกจากอ้อมกอดแล้วเงยหน้ามองใบหน้าคมคาย ปฏิกิริยาเฉยเมยจากชายหนุ่มส่งผลให้หัวใจของคณสนันหดลีบ เพราะงั้นเธอจึงหาทางที่จะปลีกตัวออกมา สมองคิดหาข้ออ้างโดยพลัน ถึงเวลาแล้ว กินยานะคะ ครีมขอไปตั้งโต๊ะก่อน เดินออกมาได้ไม่เท่าไหร่ ร่างทั้งร่างก็ถูกคนตัวโตใช้แขนข้างที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเกี่ยวเอวเข้าหาตัว ค่อยกิน คนเจ็บบ่นงึมงำริมฝีปากนั้นชิดพวงแก้มนวล แขนเดี้ยงแบบนี้กอดไม่ถนัดเลย ดวงตากลมโตมองท่อนแขนที่ยังต้องสวมที่ช่วยพยุงเอาไว้ เธอค่อยๆดึงตัวเองออกจากอ้อมกอดเพราะว่ากลัวไปกระทบกระเทือนกับแขนข้างนั้น แต่ทว่าภคภัทร กลับคว้าตัวเธอเอาไว้อีกรอบ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะเงียบ แต่อยู่ๆสมองมันก็ประมวลผลช้าไปหน่อย ครีมอย่าเพิ่งโกรธพี่ พี่เหรอคะ คณสนันตั้งตัวไม่ทันกับสรรพนามที่เปลี่ยนไปโดยพลัน เจ้าของร่างสูงยกมือเสยผมแก้เก้อ โหนกแก้มระเรื่อขึ้นจนคนมองลอบยิ้ม นึกแล้วก็อยากตีมือตัวเอง ทั้งที่เมื่อครู่ยังรู้สึกเจ็บแปลบๆ แต่พอเขาลงทุนอ้อนเขาหน่อย ใจมันก็ดันอ่อนยวบทันที คบกันแล้วก็อยากได้ยินครีมเรียกพี่ว่าพี่พัด ค่ะพี่พัด หญิงสาวระบายยิ้มก่อนจะวาดวงแขนขึ้นคล้องคอเจ้าของร่างสูง แบบนี้โอเคไหมคะ ลมหายใจของภัคภัทรสะดุดไปชั่วขณะกับการกระทำของคนตัวเล็ก แต่ทว่าฝ่ามือใหญ่กลับเลื่อนลงไปโอบเอว พร้อมทั้งรั้งเข้าหาตัวโดยอัตโนมัติ เขามองไม่เห็นร่องรอยประหม่าในวงหน้างาม มีเพียงความน่ารักที่สะท้อนผ่านดวงตาคู่กลม โอเคสิ โคตรโอเคเลยครีม เสียงทุ้มเล็ดลอดออกมาผ่านริมฝีปากนะ นึกหงุดหงิดกับอาการบาดเจ็บ จะขยับจะทำอะไรก็ไม่สะดวก งั้น เราไปนั่งคุยกันดีๆดีไหมคะ ยืนตรงนี้ เจ้าของไร่แสงอรุณปฏิเสธ ไปตรงอื่น เดี๋ยวไม่ได้กอด ถ้าพี่พัดใจดี แล้วก็น่ารักกับครีม ครีมก็จะยอมให้กอด ภคภัทรโน้มหน้าลงจุมพิตหน้าผากเกลี้ยงเกลาอย่างแผ่วเบา ก้อนเนื้อข้างในเต้นแรง จนต้องคว้ามือบอบบางขึ้นมาทาบตำแหน่งนั้น ใจพี่เต้นแรงมากเลยครีม เขาว่ายิ้มยิ้ม รับรู้ถึงความสุขที่กำลังอาบล้น พี่ดีใจนะ แต่บางทีก็ไม่รู้ว่าต้องแสดงออกมายังไง แต่ว่าต่อไปพี่จะพยายามปรับปรุงตัวเอง พี่อยากเป็นคนรักที่ดีสำหรับครีม ครีม โอกาสน่ะ มีไว้สำหรับคนที่พร้อมเปลี่ยนแปลงนะลูก คำพูดของมารดา มันยังคงก้องอยู่ในสมองของคณสนัน เธอได้แต่พยักหน้ายิ้มกับประโยคที่ภคภัทรเอ่ยออกมา มันทำให้เธอรู้ว่าตัวเองก็มีความสำคัญสำหรับเขาเหมือนกัน ใจของครีมก็เต้นแรงเหมือนกัน เหรอ ในตาคมพาวระยับขึ้นมาทันใด ขอจับบ้างสิ เดี๋ยวเธอ พี่ล้อเล่นนะ ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราสองคนเผชิญในตอนนี้ มันเป็นแค่ความชอบ หรือว่าแปลเปลี่ยนเป็นความรัก เส้นทางเดินที่เราเพิ่งจับมือกัน มันอาจจะขรุขระอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ว่าเราพร้อมจะก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยกันหรือเปล่าก็เท่านั้น และการที่ยอมให้โอกาสภคภัทรรวมไปถึงให้โอกาสตัวเอง มันทำให้มองเห็นแสงสว่างที่ปลายทางได้ง่ายขึ้น เธอจะไม่หยิบคำพูดที่เคยบั่นทอนจิตใจขึ้นมาให้คิดมาก ในเมื่อตัดสินใจเดินหน้าแล้ว ก็ไม่อยากให้เรื่องในอดีต ย้อนกลับมาทำร้ายเราได้อีก จำคำแม่เอาไว้นะ ถ้ามันไม่ผิดศีลธรรม การให้โอกาสหัวใจตัวเองนะมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด ถ้าถามว่าหลังจากที่ตกลงคบกับภคภัทรมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ถ้าในแง่ชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นัก อาจเพราะปกติก่อนหน้านี้เราก็เจอหน้ากันทุกวันอยู่แล้ว เพิ่มเติมก็คือ มีออกไปเที่ยวไปกินข้าวนอกบ้านกันบ้าง และสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ การถึงเนื้อถึงตัว คณสนันนั่งถามใจตัวเองอยู่ว่า เธอจะสามารถรักษาเยื่อบางๆของตัวเองไว้ได้นานแค่ไหนกันนะ ภคภัทรไม่ใช่ผู้ชายประเภทหื่นแบบตรงๆ แต่เขามักจะมีกลวิธี คอยหลอกล่อให้เธอติดกับ ครีมยังติดมัดจำพี่อยู่ครึ่งหนึ่งนะ มัดจำอะไรคะ เงินพี่ภัทรก็หักจากเงินเดือนของครีมก็ได้เลยนะคะ พี่ไม่ได้หมายถึงเรื่องเงิน กว่าจะรู้ตัวว่ามัดจำที่เขาว่าคืออะไร เธอก็แทบหมดเรี่ยวแรงในอ้อมกอดของเขา หลังจากนั้นมา เวลาที่ชายหนุ่มเรียกให้เข้าไปหา เธอเลยไม่ค่อยไว้ใจคนหน้ามึนอย่างเขาเท่าไหร่นัก อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทั้งเธอและภคภัทรไม่ได้บอกใคร ถึงสถานะระหว่างเราสองคน แต่ก็แอบคิดว่าคนรอบข้าง น่าจะสัมผัสได้ว่ามีบางอย่าง ที่พัฒนาไปอีกขั้น ส่วนแขนของเขาที่บาดเจ็บ ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ที่ช่วยพยุงแขนแล้ว คณสนันคิดว่า อาการปวดน่าจะทุเลาลงไปมากแล้ว แต่ดูเหมือนว่าภคภัทรจะหาเรื่องเล่นแง่กับเธอมากกว่า ที่ภวัตเคยบอกว่าจริงๆแล้วภคภัทรเป็นคนเจ้ามารยา เธอเพิ่งจะเจอกับตัวก็ตอนนี้นี่แหละ ครีม มาหาพี่หน่อยครับ พูดยังไม่ทันขาดคำ คนที่นั่งอยู่บนโซฟาก็ตะโกนเรียกกัน มาช่วยพี่เลือกแบบที คณสนันละมือออกจากต้นคริสต์มาสที่โชคชัยยกมาแต่งให้ในบ้าน ชะโงกหน้ามองไปทางชายหนุ่มอย่างไม่ไว้ใจเท่าไหร่นัก อันที่จริงก็ไม่ไว้ใจทั้งเขาทั้งตัวเองนั่นแหละ ทำไมมองหน้ากันแบบนั้นล่ะ ภคภัทรถามเสียงกลั้วหัวเราะเพราะหันไปมองทางเธอพอดี ไม่ได้ทำสักหน่อย หญิงสาวย่นหน้าใส่กัน ไม่แน่ใจว่าเมื่อครู่เผลอแสดงสีหน้ายังไงออกไป เขาถึงได้ส่ายหน้าแล้วก็หัวเราะแบบนั้น พอเดินเข้าไปหา ถึงเห็นว่าชายหนุ่มกำลังง่วนอยู่กับงานตรงหน้า เหมือนจะเป็นแบบบ้านหรืออะไรสักอย่าง คืออะไรคะเนี่ย ตัดสินใจนั่งลงที่พื้นข้างกายคนตัวโต ส่วนคนมือไวนั้นใช้แขนโอบกันไกลๆทันที แบบที่พักโซนใหม่นะครับ จำตรงจุดนี้ที่ไอ้พามกับเพื่อนมันไปตั้งแคมป์ได้ไหมล่ะ ภคภัทรก้มหน้าถามคนในอ้อมกอด พักหลังเริ่มเสพติดกลิ่นหอมอ่อนๆจากคนตัวเล็กจนอยากจะพาตัวเองมาคลอเคลียทั้งวัน ที่พักอันนี้จะตั้งอยู่ด้านบนของตรงช่วงเนินเขาน่ะ ตรงนั้นวิวสวยมากเลยนี่คะ เธอจำได้ตอนที่ภคภัทรคุยกับแทนไทยเรื่องแบ่งโซนที่พัก เหมือนตั้งใจจะให้มีจุดที่คนอยากกางเต็นท์นอนโดยเฉพาะ มีทั้งจุดที่พักสไตล์แคมปิ้งของทางรีสอร์ท ซึ่งแบบที่ว่าก็น่าจะอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบกระโจมกึ่งเต็นท์และก็แบบรถบ้านซึ่งได้รับความนิยมอยู่ช่วงหนึ่ง ครีมชอบแบบไหนครับ ชายหนุ่มขยับตัวเข้าหา กระชับอ้อมกอดแล้วเกยคางบนไหล่บอบบาง คณสนันแทบอยากจะกรอกตา สุดท้ายเธอก็หลวมตัวตกหลุมพรางของเขาอีกแล้ว ตอนแรกเห็นเป็นการเป็นงาน ใครจะไปรู้ว่าสรุปแล้วก็คือแผนลวง เอาที่เจ้าของไร่ชอบสิคะ เจ้าของไร่ชอบคนนี้ครับ คนตัวโตฝังจมูกบนพวงแก้มอิ่ม สูดกลิ่นหอมจนฉ่ำปอด พี่อยากให้มันเป็นสิ่งที่เราทำร่วมกัน ร่วมกันได้ยังไง ครีมไม่ได้ออกอะไรสักบาทเลยนะ แถมยังกินเงินเดือนเจ้าของไร่อีก หญิงสาวเอนหลังพิงอกกับชายหนุ่มที่กลายเป็นฐานรองรับอย่างเต็มใจ อีกหน่อยหาได้เท่าไหร่ พี่ก็ต้องให้เมียทุกบาทอยู่ดี คณสนันถึงกับนั่งหลังตรงโดยอัตโนมัติ หันหน้าไปมองคนผู้ที่ตอนนี้วางสีหน้าแบบงุนงง เหมือนเขาไม่เข้าใจว่าเธอจะตกใจไปทำไม พี่ไม่ได้คบกับครีมเล่นๆ คราวนี้สีหน้าของเขาจริงจังขึ้นมามากกว่าเดิม น้ำเสียงที่เอ่ยออกมานั้นเข้มขึ้นอย่างสัมผัสได้ ครีมรู้ค่ะ แต่มันก็เร็วไป หญิงสาวชั่งใจอยู่ชั่วขณะ ดึงตัวเองออกจากอ้อมกอด แล้วเบี่ยงตัวเข้าหาเพื่อที่จะพูดอะไรบางอย่าง จริงๆแล้ว ครีมมีอีกเรื่องที่ยังไม่กล้าบอกพี่ภัทร ภคภัทรมุ่นหัวคิ้ว เริ่มรับรู้ถึงบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลเท่าไหร่นัก แล้วทำไมตอนนี้กล้าล่ะ ครีมกลัวว่าพี่ภัทรจะเสียเวลา พูดไปก็หลุบตาลง บีบมือตัวเองแน่น ครีม คนตัวโตกดเสียงต่ำ บ่งบอกว่าไม่สบอารมณ์กับการที่เธอคิดแบบนั้น ฟังก่อนค่ะ ถ้าจะโกรธกันครีมก็ไม่ว่า พอเห็นว่าเจ้าของไร่แสงอรุณหน้าบูดบึ้ง ก็เลยต้องหาทางเอาใจเล็กน้อย ด้วยการคว้ามือมากุมเอาไว้ ครีมน่ะตั้งใจเอาไว้แล้วว่าพอทำงานที่นี่ครบ1 ปีแล้วก็ จะหางานทำที่ตัวเองชอบ ที่จริงก็วาดเส้นทางของตัวเองเอาไว้ก่อนแล้ว แต่ว่าโดนพี่ภัทรดึงตัวมาที่ไร่เสียก่อน ไม่อยากอยู่กับพี่เหรอ คำถามนี้คณสนันเคยถามตัวเองเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่เรียนจบ เพราะตอนนั้นเธอคิดถึงมารดามากและก็อยากอยู่กับท่านตลอด แต่ก็ยังอยากออกไปหาเส้นทางชีวิตตัวเองด้วยเช่นกัน มาตอนนี้มีภคภัทรเพิ่มมาอีกคน ก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจของเธอไขว้เขวขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าความตั้งใจเดิมมันก็ยังมีมากกว่าอยู่ดี บางทีครีมก็อยากมีหลายร่างนะ อยากอยู่กับแม่ อยากอยู่กับพี่ภัทร แล้วก็อยากทำตามความฝันตัวเอง แค่จับมือ สงสัยจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ เพราะแบบนั้นจึงค่อยๆขยับกายเข้าหา แล้วสอดแขนกอดคนตัวโตแล้วซบหน้าลงกับแผงอกกว้าง ครีมน่ะยังอยากยืนได้ด้วยกำลังของตัวเองค่ะ มันเป็นสิ่งที่ครีมตั้งมั่นมาตลอด สิ่งที่ได้รับฟังนั้นทำให้ภคภัทรสะท้อนอยู่ในอกเหมือนกัน หัวใจกรัดน้อง บางทีการที่คณสนันมีเป้าหมายชัดเจนขนาดนี้ สาเหตุมันอาจจะเกิดจากเขาก็ได้ ขอโทษนะ เขาเอ่ยคำขอโทษเสียงแผ่วเบา แล้วกดจูบเข้ากับเรือนผมเงางาม อ้อมแขนโอบกอดคนตัวเล็กที่กอดตอบกลับมาเช่นกัน พี่เสียใจ ถ้าครีมอยู่สถานะเดียวกับพี่ภัทรในวัยนั้น มันก็ยากที่จะยอมรับเหมือนกัน แต่ว่าพอโตขึ้นได้เห็นอะไรที่กว้างขึ้น มันก็เลยทำให้ครีมเข้าใจค่ะ แปลว่าอีกไม่กี่เดือนที่จะถึง ครีมจะออกไปหางานทำที่อื่นสินะ ภคภัทรโน้มหน้าจูบริมฝีปากบางแผ่วเบา เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมาพอดี ใช่ค่ะ เธอไม่รู้ว่าบอกตอนนี้ ทั้งที่เพิ่งคบกันไม่นาน หรือว่าจะบอกตอนที่ใกล้จะครบกำหนดมันน่าจะดีกว่ากัน แต่คิดว่าบอกตั้งแต่เนิ่นๆมันน่าจะดีกว่า ซึ่งถ้าเป็นไปได้ ครีมก็อาจจะไปทำงานที่ต่างประเทศ ถ้ามีโอกาสนะคะ คราวนี้คนตัวโตถึงกับนิ่งงัน ครีมเห็นแก่ตัวมากใช่ไหมคะ ที่ไม่บอกพี่ภัทรตั้งแต่แรก ภคภัทรกำลังประมวลผลกับอะไรที่อยู่นอกเหนือความคาดหมาย ไม่เคยคิดมาก่อนว่าคณสนันอยากไปทำงานที่ต่างบ้านต่างเมือง นึกถึงช่วงที่เข้ามหาลัย ที่หญิงสาวตัดสินใจไปเรียนต่อที่ต่างจังหวัด ตอนนั้นก็ยังแอบคิดว่าเธอเป็นคนที่ตัดสินใจได้เด็ดขาดพอตัว แต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้รู้สึกอะไรไง หนำซ้ำยังสบายหูสบายตาเสียอีกที่ไม่ต้องเห็นหน้ากัน ชายหนุ่มเลียริมฝีปากอันแห้งผาก รู้สึกทรมานอยู่ในใจไม่น้อย ในวันนี้ที่ตัวเองถลำลงไปเรื่อยๆจนไม่คิดจะปีนป่ายขึ้นมา เขาย่อมรู้ว่าบางครั้งผลกรรมที่เคยกระทำมันย้อนกลับมาในแบบฉบับคนรัก ภคภัทรพ่นลมหายใจอันอัดแน่นก่อนจะพยักหน้ารับ หลังจากที่คิดและไต่ตรองภายในไม่กี่นาที มันคือแผนชีวิตที่คณสนันวางเอาไว้ก่อนที่สถานะของเราสองคนจะมาเป็นคนรักกัน รอบนี้เขาต้องการเคารพการตัดสินใจของเธอจริงๆ พี่ยอมรับนะว่าพี่อยากค้าน เพราะว่าพี่อยากให้เราอยู่ด้วยกัน ชายหนุ่มคลี่ยิ้มเมื่อสบตาดวงตาแป๋วแวว ใช้นิ้วเกลี่ยปลายจมูกด้วยความเอ็นดู แล้วเอ่ยต่อ แต่ว่าพี่น่ะชอบเวลาที่ครีมยิ้ม ชอบที่มองแล้วหัวใจตัวเองจะเต้นเร็วมากกว่าเดิม คณสนันรู้สึกเหมือนกระบอกตาร้อนเผาขึ้นมาดื้อๆ จนต้องเม้มปากเข้าหากันแน่นสะกดกลั้นเอาไว้ มันเป็นประโยคที่ไม่มีคำบอกรักเลยสักคำ แต่เธอกลับสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ภคภัทรมอบให้กัน และมันก็มีค่าสำหรับเธอ เพราะงั้น ครีมทำตามความฝันตัวเองได้เลยนะ พี่จะคอย support เต็มที่ หญิงสาวหลับตาพลิ้ม เมื่อชายหนุ่มเคลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ พร้อมกับบรรจงจูบซับน้ำตาให้กัน มันคือ ประโยคบอกเลิกหรือเปล่าคะ เธอว่าเสียงกลั้วหัวเราะ คิดว่าพี่จะเลิกกับเราหรือไง ภคภัทรโอเคที่น้องเลือกบอกกันตั้งแต่เนิ่นๆเขาจะได้เตรียมตัวและวางแผนชีวิตได้ถูก เรื่องแค่นี้เองนะพี่บริหารเวลาได้ คนตัวเล็กเงยหน้าถามทั้งที่ยังมุดตัวอยู่ในอ้อมกอด จะว่าไป เธอก็เริ่มเสพติดการ skinship แล้วเหมือนกัน เป็นอะไรครับ จู่ๆเจ้าตัวก็นิ่งไปเหมือนมีอะไรให้คิดอีก ครีมก็แค่เสียดายเวลามั้งคะ เหลือแค่อีกไม่กี่เดือนเอง แต่ก็พอเข้าใจได้ว่า เวลาอีกครึ่งหนึ่งของเราหมดไปกับการละลายพฤติกรรม อันที่จริงต้องขอบคุณเวลานั้นด้วยซ้ำ เราเหลือเวลาทั้งชีวิตที่จะอยู่ด้วยกันเลยนะ ภคภัทรรู้จักตัวเองดีว่าเขาเป็นพวกหนักแน่นในสิ่งที่หัวใจบอกว่าใช่ ถ้าอีกฝ่ายมีความรู้สึกที่ตรงกัน มันก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวล ต่อให้อยู่คนละประเทศพี่ก็จะหาหนทางไปหาครีมเองนะไม่ต้องห่วง พี่ภัทรน่ะชอบเวอร์ หญิงสาวหัวเราะร่วน ทำงานด้วยกันมาหลายเดือนเธอรู้ว่าที่จริงเขาต้องดูแลทั้งงานทั้งไร่ทั้งรีสอร์ท ไหนจะยังบริหารตลาดร่วมกับภวัตอีก แต่เขาว่าตัวเองบริหารเวลาได้ มันก็คงจะเป็นไปตามที่พูดละมั้ง ก็ใช่ไง คนเจ้าเล่ห์ก้มลงหอมแก้มนวลหนึ่งฟอด ชอบคนนี้เวอร์น่ะ ถ้าครีมต้องไปทำงานต่างประเทศพี่พัดจะไปหาจริงๆเหรอ อย่างมากก็คงจะ1 ปีไม่ก็2 ปีพี่เดาถูกไหม เขามองว่าคณสนันต้องการประสบการณ์มากกว่าต้องการไปอยู่แบบถาวร ถ้าต้องไปทำงานที่ต่างประเทศจริงๆ พี่ก็อยากมั่นกับเราเอาไว้ก่อน ไม่ไว้ใจครีมเหรอคะ เปล่า เจ้าของไร่แสงอรุณหัวเราะในลำคอ ฟังดูแล้วไม่ค่อยน่าไว้ใจ ก็การที่เราไม่เจอกันหลายๆเดือน ถึงเวลาที่พี่ไปหาครีมที่โน่น คิดเอาแล้วกันว่าความคิดถึงของพี่มันจะมหาศาลขนาดไหน <laughs> เอาเป็นว่า เธอไม่ขอจินตนาการต่อก็แล้วกัน จบไปแล้วนะคะสำหรับสานรอยรักตอนที่ 19 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหวานสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ พระนางของเราก็ตกลงปลงใจที่คบกันแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าน้องครีมของเราเนี่ยก็อยากจะไปทำตามความฝันที่เคยวาดเอาไว้นะคะ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะทุกคน นิยายเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเหลืออีกสักประมาณ 4-6 ตอนก็จะจบแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม และการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ